ปกเสื้อนะ เสื้อเป็นคอตั้ง ข้างหน้าแยกกันเป็นคอวี ข้างหน้าจะแยกกันแบบนี้ นะคะเป็นตัว V ทีนี้ ก็วัดมาแล้วเนี่ยคอได้8 นิ้ว 3 หุน กว้างจากด้านข้างเนี่ยครึ่งนิ้ว ลงมาจากต้นคออันนี้เส้นต้นคอนะคะลงมา3 หุน นะ อันนี้คอหลัง โอเค ทีนี้เวลาเราสร้าง คอคนนี้เขาคอเขาเล็ก คอเล็ก เราตีเส้นตรงมาก่อนหนึ่งเส้น มีไอ้แผ่นอย่างนี้ก็ดีอย่างนะ มันทำให้เราทำงานสะดวก เนี่ยจากเส้นนี้เส้นนี้นะ มันก็ทำให้เราหาเส้นมุมฉากเนี้ยง่าย เนี่ยค่ะ ตีเส้นให้เป็นมุมฉากก่อนนะคะ ความกว้าง8 นิ้ว 3 หุน ยกเท่าไหร่หรอ ยกครึ่งนิ้ว แล้วแต่ไม่สม่ำเสมอไปนะคะ จะดูเนี่ยพอเรายกแล้วเราก็เอาคอเขามาวาง อันนี้ยกครึ่งนิ้วโอเค ทีนี้จากที่เรายกตรงนี้นะ เนี่ยนะ เอาคอมาวาง ตรงนี้เราลากเส้นกลางหน้าไปนะคะ เราจะเห็นว่าถ้าตรงนี้คือเส้นกลางหน้าทีนี้ หาความกว้างของปกก่อน1 นิ้ว 3 หุนค่ะ เพราะว่าคนนี้เขาผอม ถ้าปกติก็จะใช้1 นิ้วกระเบียดหรือ1 นิ้ว 2 หุนพอนะ แต่คนนี้เขาผอม จากกลางหน้าเนี่ย เราต้องการให้ตรงนี้เป็นตัว V เราก็เข้าไปครึ่งนิ้ว ลากมาอย่างนี้เลยนะ ลากมาหาจุดนี้เลยค่ะ แล้วก็ ตรงเนี้ย หดลงมานิดนึงมันดูทิ่มเกินไป แล้วก็หดลงมาหน่อยนึง ทีนี้เราก็มาเช็คความยาวคอ อันนี้คือเส้นกลางหน้า เราต้องการเป็นตัว V เราถอยเข้ามา เรามาเช็คดู นะคะ ก็จะได้อย่างนี้ V พอไหม รู้สึกจะ V น้อยไป V น้อยไปแล้วก็เอาเข้าไปอีก ดูที่ ว่าเราพอใจหรือยัง พอใจแล้วก็โอเค นะคะ